คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเนทไลฟ์ pg สาวตาคมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เนทมาในเกม Prosperity Fortune Tree นะคะ หรือเกมต้นไม้ของค่าย pg นั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย ในวันนี้เนทมีทุนมา ห้าร้อย บาทนะจ๊ะ ไปกันที่เบสห้า สามสิบหมุนเลยจ้า ล้างหน้าเกมกันก่อนนะ เรามาดูกันวันนี้ต้นไม้ อุ้ยมา มาก็สวยเลยอะเออ เอาดี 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 ใครมันจะสู้วะ สวยงาม ไปกันต่อ ชึบ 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 เออ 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 อ่า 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 สวย ไป ปุ๊บ อ่า สวยงาม สวยงาม โอ้โห ฟรีลงให้หน่อยดิเอ้ย ฟรีลงให้หน่อยดิเอ้ย ปึ๊บ ชึบ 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 อ่า ร้อยสี่สิบเก้า ชึบ ชึบ สวย ซองลงมาหน่อยดิ ลงมา โอ้โห แม่งไม่ลง โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ชึบ ชึบ อืม คูณสามละ คูณห้าแล้ว อะ ยังไง ยังไงต่อ ยังไงต่อ สวยงาม อีกที อีกที ซองไปไหนหมดนี่ เอ้ย โอ้โห แต่ไหลนอกก็สวยอยู่นะจ๊ะ เออ ไหลนอกก็ได้อยู่นะ แต่ก็อยากได้ซองไง เออ อย่างนั้น อย่างนั้น อ่า อ่า โอเคเลย ร้อยหกสิบ ร้อยสามสิบหกนะจ๊ะ อ่า มันจะไหลทิ้งไม่ได้นะ อืม อืม เออ ยังไง ยังไง ฮึบฮึบ ชึบ สวยงาม อีก ขออีกซอง ไม่ลง โอ้โห น่ารักเหรอ อ่าฮะ มาขนาดนี้ก็ต้อง เบ็ด สามสิบไป สามสิบสิบหมุนไป เริ่มเลย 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 อย่าชักช้า ไป ไป ไปครับ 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 ไหลดิ้งเลยครับ งงแล้วครับ งงแล้วครับ ผมงงแล้วครับ มาแล้วครับผม นี่ มันต้องอย่างนี้ครับ อีกทีครับ สวยงาม โอ้โห ชึบ ฟึบ ฟึบ อย่างนั้นแหละ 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 โคตรได้ครับจาน โคตรได้เลยครับจาน ชึบ ชึบ ฮึบ สวยงาม อย่างนี้ อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ มาขนาดนี้แล้วก็ รอเบสร้อยกันเลยแล้วกัน ไป ปึ๊บ ชึบ เอ้ย ไม่เข้าเลยอ่ะ มาแล้ว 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 นิดนิดหน่อยหน่อย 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 อย่างนี้ เรื่อยๆ เออ โอเค อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กำไรประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆนะคะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ